สวัสดีจ้า ฟ้าพารวยสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะเลข ของแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณเนาะค่ะ เลขของแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณ กับเป็นที่จับตามองเด้อค่ะ เป็นเลขธูปเสี่ยงทาย คนดวงดีจากกทมเพิ่น ได้ส่งมาให้ฟ้าพารวยเด้อค่ะ เลขธูป เพราะว่างวดที่แล้ว คนดวงดีเพิ่นเสี่ยงทายเลขธูปตัวเลขได้หนึ่งเจ็ดห้าเด้อค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ ที่ฟ้าพารวยได้นำเสนอให้กับ พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็เลยขอแนวทางเพิ่นมาอีกเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้า เพิ่นก็สัญญาว่าจะให้เพิ่นก็ให้อีหลีเด้อค่ะ คนดวงดีจากทางกทมเด้อค่ะ เพิ่นก็ไปขอ สู่กับเจ้าแม่ตะเคียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเลขธูปเสี่ยงทายเด้อค่ะ พี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องมีโชคมันๆนำกันในงวดนี้ก็เลยนำ เลขธูปมานำเสนอ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเด้อค่ะ ให้กับ พี่น้องได้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ บ่ได้ ให้งมงายเด้อค่ะ พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนกับคนไทยนี่ก็ อยู่คู่กันมาเป็นความเชื่อนี่ก็ มานานเนาะค่ะ พี่น้อง เฮาเชื่อเฮานับถือเพิ่น เพิ่นก็ให้ดลบันดาลให้มีโชคเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่เฮาก็อย่าไปลบหลู่เด้อค่ะ พี่น้อง สิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีอยู่จริงเด้อค่ะ พี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่ ถ้าฝากพระรวยจะ ให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเลขธูป ของเจ้าแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณ เจ้าแม่เพิ่นก็ให้เด้อค่ะหนึ่งเจ็ดสามเนาะพี่น้องค่ะหนึ่งเจ็ดสาม เฮาก็ซื้อหมุนไปหมุนมาเนาะค่ะพี่น้องหมุนไปหมุนมาก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเลข ของ ทางผู้โชคดีเพิ่นฝากมานำเด้อค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเป็นคนดวงดีนะคะ คนที่ขอ เลขกับเจ้าแม่ตะเคียนนี่ล่ะค่ะเพิ่นฝากว่าล่างวิ่งหาเด้อพี่น้อง ก็สิ เอาให้พี่น้องเบิ่งล่ะคือกันเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขธูปของแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณเด้อค่ะ เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดสาม แยกออกมาก็เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ แล้วที่นี่คนดวงดีจากทางกทมเพิ่นก็เลยฝากเลขมานำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ที่เพิ่นถือทุกงวดที่เพิ่นให้ แนวทางธูปแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณกับฟ้าพารวยนี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้แต่เลขล่างมาเด้อค่ะล่างเพิ่นให้วิ่งหาเด้อเพิ่นให้มาแค่ สองคู่เนาะค่ะ ห้าหนึ่งกับห้าสามเฮากลับก็เป็นสี่คู่เนาะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเลขล่างของเพิ่นเด้อค่ะ ถ้าไผมีงบประมาณก็สามารถซื้อล่างซื้อบนได้เด้อค่ะ บ่มีปัญหาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากแนวทางจากคนดวงดีจากทางกทมนำเด้อค่ะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นเมตตาแบ่งปันแนวทางให้ฟ้าพารวยได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องเด้อค่ะ มาเสี่ยงโชคนำกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยนำเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง จากคนดวงดีหรือว่าจากอาจารย์ดังๆให้กับพ่อแม่พี่น้องไปหาเสี่ยงโชคนำกันเด้อค่ะ สนับสนุนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะบ่ได้ให้งมงายหรือว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะพี่น้อง ฝากเลขธูปแม่ตะเคียนนำเด้อค่ะ แม่ตะเคียนเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อค่ะ ฝากพิจารณางวดนี้เด้อเด้อ เพราะว่างวดแรก งวดนี้เป็นงวดแรกที่ฟ้าพารวยได้นำเสนอเลขธูปของแม่ตะเคียนพรพิมลวรรณก็ขอให้เข้าเด้อจ้าแม่ค่ะ ให้พี่น้องมีโชคหมานๆเด้อในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ